เรียกว่าการล่อรากนั่นแหละ
Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วัสดุของเราวันนี้นะคะ เราจะมีให้ดูแบบ2แบบ อธิบายก่อนเลย ถ้าแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนกระถางลงวัสดุปลูก ลงกระถางใหม่ได้เลย เพราะเขามีรากเต็มแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะขยายพันธุ์เจ้าตัวเบอร์กิ้นเนี่ยเราจะทำยังไงดี เห็นรากอากาศพวกนี้ใช่ไหมคะ รากพวกนี้ เรามีวิธีนะคะ เมื่อกี้เราได้ตัดรากอากาศตรงนั้นมาแล้วสมมุตินะ ติ้งต่างว่าเราตัดรากอากาศมาแล้ว แล้วรากมีแค่นี้เอง จะทำยังไงดีให้รากเขาเดินไว นี่เลยค่ะ เราต้องพึ่ง สเฟกนัมมอสนะคะ สเฟกนัมมอส อะไรนี่แหละ หาซื้อได้ตามทั่วไปเลย Shopee ก็มีนะคะ ทำยังไง แช่มอสในน้ำนะคะ แล้วก็พอหมาดๆ นี่เลย ใส่ไปตรงรากเขาที่เป็นรากอากาศอะค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเลย เพื่ออะไร สแฟกนัมมอสเนี่ยค่ะ ข้อดีของเขาก็คือ เขาจะให้ความชื้นได้ดีนะคะ รากก็จะงอกไว หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าล่อรากนะคะ ล่อรากนี่ก็คือใช้สแฟกนัมมอส หรือจะใช้ขุยมะพร้าวก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวที่ทดลองมาเนี่ย เราว่าสแฟกนัมมอสดีสุด work สุด จริงๆจะใส่โปะไปเลยเยอะๆ รวมกับเพอร์ไลท์เนี่ย สีขาวๆก็ได้นะคะ แล้วก็หากระถางใส่ลงไป สมมุติเราใส่เยอะเลยนะ เต็มกระถางใส่ลงไป แค่นี้เอง ง่ายๆ นี่คือการขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ นี่ก็ได้ต้นหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่สะดวกที่จะซื้อสแฟกนัมมอส คือเรามีขุยมะพร้าวหรือกากหรือมะพร้าวสับอยู่แล้วเนี่ย ทำยังไงได้ เหมือนกันค่ะ มะพร้าวสับเนี่ย แบบนี้นะคะ ที่เราได้มาจากตลาดต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ ควรที่จะแช่น้ำไว้ก่อนสัก1วัน หรืออย่างน้อยที่สุดก็ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็บีบน้ำเขาทิ้งไป เพราะว่าน้ำเขาจะออกมาเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ ในนั้นมันจะมีสารแทนนินนะคะ ก็คือไม่ มันจะทำให้รากชะงักอะค่ะ เขาก็เหมือนเป็นสารทำให้ต้นไม้แบบหยุดการเจริญเติบโต มันก็จะรอนานหน่อย ถ้าสมมติว่ากว่ารากเขาจะมา บางทีมันจะมีอาการทิ้งใบด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเราถึงว่าวิธีใช้ สแฟกนัมมอส คือดีที่สุด แต่ว่าถ้าหาไม่ได้หรือแบบไม่อยากจะแบบต้องเสียเงินอะไรเงี้ย ใช้ง่ายๆสุดก็คือมะพร้าวสับเนี่ยแหละค่ะ พอเราแช่น้ำเนอะ สัก 3 ชั่วโมงก็ได้ เปลี่ยนสัก3น้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไป ในกระถาง ไม่ต้องใหญ่กว่าต้นไม้มากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะชื้น มันจะแฉะเกินไป ก็มะพร้าวสับเนี่ยเราใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ ปลูกเข้าไป แล้วเสร็จแล้ว รดน้ำให้ชุ่ม เอาไว้ในที่ร่ม จบเลย แล้วก็รอระยะเวลา นี่คือ ฟิโลเดนดรอนทอทัมนะคะ เรามาให้ดูกันก่อน ว่า เดิมๆเนี่ยนะคะ รากอากาศของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะ สั้นๆเนอะ วิธีการล่อรากของเราก็คือ ใช้ สแฟกนัมมอส นะคะ นี่เลย โปะเข้าไปตรงรากเลยค่ะ โปะเข้าไปเท่าที่เราจะโปะได้เลยนะ แค่นั้นเอง แล้วก็ รอเวลา อีก2อาทิตย์อะมาดูกันว่ารากสั้นๆขนาดตรงนั้นนะคะ ที่เราชี้ให้ดู ว่าเดี๋ยวเขาจะยาวได้ขนาดไหน นะคะ